เวลาเราจะปั่นผ้าก็กดล็อกตัวนี้แต่ตัวนี้ให้ตรงใส่เข้าไปฝั่งเปียกครับอันนี้เลยนี่กดไปนะครับนี่ใส่น้ำไปแล้ว อันนี้เข้าข้างก่อนอยากจะปั่นแห้งเอามาถังฝั่งปั่นแห้งนะครับผมอันนี้เลย มานี่ครับผมปั่นแห้งได้มาดีนะครับใช้งานง่ายๆเลยพอเราจะถูก็เหมือนเดิมครับ ล็อกตัวนี้ไว้ ทางนี้แล้วก็เอาไปถูใช้งานได้เลยครับผมนี่ไม้ถูพื้นมหัศจรรย์พร้อมถังสแตนเลสยี่ห้อ SKG รหัส SK6633 นะครับนี่เขาจะมีพลาสติก wrap กันรอยมานะครับสามารถลอกได้นะถ้าใครอยากจะให้มันใสวิ่งมั่งวิ่งมั่งแบบตามภาพครับก็ลอกพลาสติกที่เขา wrap ออกเด้อมีผ้าม็อบมาให้2ผืนครับอันนี้ก็มีพลาสติก wrap กันรอยมาเหมือนกันครับตัวด้ามสามารถ ยืดหดได้ครับผมเวลาเราใช้ถูพื้นเราก็ล็อกตัวนี้ไว้ครับแล้วก็บิดตัวนี้ให้ได้องศาตามที่เราต้องการครับก็สามารถถูพื้นไปได้เลยแล้วก็มีคู่มือการใช้งานครับพร้อมสติกเกอร์เอามาติดถังสวยๆครับสติกเกอร์ SKG ตัวถังก็จะมีหูหิ้วใหญ่เอาไว้หิ้วถังแบบนี้เลยครับเก็บฝั่งถังปั่นนะครับสามารถ ดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อล้างทำความสะอาดได้สะดวกด้วยใช้งานสะดวกดีครับตัวด้ามก็ออกแบบมาสวยงามนะครับมีที่ห้อยเกี่ยวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยก็จัดไปครับท่านใดที่กำลังมองหาและอยากได้ไม้ถูพื้นพร้อมถังปั่นสแตนเลสตัวนี้เลยครับ SKG SK 6633